สบายดีสบายดีทุกคนเนาะสบายดีสุขุสุขคนมือนีกับมาพบพอกับนุ่งนี่คนไกลบ้านมือนีสีผ้าทุกคนมาเบ่งสวนดอกไม้ของนิงเนาะตอนนี้กําลังเริ่มปลูกดอกไม้เนาะเพราะว่าความขิดอยากปลูกดอกไม้นี่หน,นีมาโดแล้วเนาะยังบ่ทันได้สื่อเบียมันมาตอนนี้เราได้แล้วเบีย่ยดอกไม้เนาะอนาค็คือดอกเข็มเนาะทางน,นั้นแรกๆมันเป็นดอกเข็ม ฮักกะลงดอกบานล่ะดอกสิบสองโมงนบานนิงเองิญเนาะนิ่งจะปลูกมะฮึงแต่ในนิงยังาหาเบีย้ยมันอยู่ตอนนี้ได้เบีย้ยมันมาแหละอันนี้ก็คือดอกสิบสองโมงเนหรือว่าดอกคุณนายเตือนสายหรือว่าย่าแม่เตือนสายลายคนกับดายเอิญเนาะ กับมือแรกนย้งสีงอ,อ่อนดอกน้นมาลงอยู่ยู่น้องมาลงบอนที่ว่าน,นิ้งคุดนานไว้แล้วตัวนี้คุดนานไหว,ว้หละสีเอามาลงแจ็คดอกยังไรยังโบหูสื่อมันสัม่มแต่นิ่งสั่งไหวเลยเนาะทั้งนี้กสิปลูกคือกันยังหาแนวหรือว่าหาเบียมันอยู่เนาะถ้ากระปุกได้สองนานสามนานอะ แต่ว่ายังสีเห็ุหัวขันไห้อยู่ได้นี่เพราะว่าแบ่เนาะแบ่ลายนี่พะวานนี้ไปคล้ายเครื่องไปคล้ายไปหลอกคล้ายตามเฮือนเพื่อนนะไปเห็นดอกใหม่ในเฮือนเพื่นบ้านงามเลยขิดอยากปลูกก็เลยไปหาเบี่มาปลูกเนาะนี่สถานที่หาปลูกกับขางเฮือนนี่แหละเนาะยังสีหาแนวมาปลูกหลายอย่างอยูอย่เนาะเพราะว่ามันวาง ดินวางลายอยู่ทางนี้นิ้งไว้สิปลูกพักเนาะทางหลังของหนม้มปลูกพักทางหนางก็สิปลูกดอกไม้ปลูกพักแพ้วพักอันอิเลิศ์พ่อด้เก็บนะพักอิเลิศ์พักขาวทองพักเสริมเนาะหรือว่าซาลาเน ทางนี้ก็สีเอาเป็นดอกไม้แต่บัวสิติดหรือบ่อแหละเนาะห้าก้ลงห้าก้ลงดอกไม้ไปถถมมาเบิ่งน้ำกันตอนตอนสิเอาดอกไม้มาลงอยู่นี่เนาะบัวดอกยังมันเป็นดอกยังอันใบยาวๆงามๆมันนะยาวๆลายๆก็หนี้ก็ดอกเข็มติดให็นในแม่ดอกเข็มนี่ ประเทศทั่วแล้วยังสีมาปลูกทางนี้ยังสีเอาดอกคุณนายตือนสายมาปลูกทางนี้อีกคันเห็นทั่วแล้วเนาะให้มันเป็นดอกหงอยอยู่ทางหนาแจงสีสดซื่นต้นนี้ฮะก็ะิมาะขุดนานต้นนี้เนาะต้นนี้ก็ะชิปลูกดอกอันคือกันการเมืองแม่ดอกมันกะบานเติบเนาะอันนี้ฮะเหตุเป็นการหาใจเนาะคือสินารักเวลาดอกใหม่มันบานานะ <laughs> you <laughs> ปลูกดอกไม้จนขามเลยตอนนี้เฮากำลังเอาอันต้นอันนี้เนาะมาปลูกใส่นี่นะเนาะมาปลูกเป็นแถวนี่เนาะต้นอันนี้เพิ่นเอิญต้นยังเนาะ ต้นง่วงสร้างลายคนกับลายเอิญเนาะอันนี้เปินเอิญต้นง่วงสร้างต้นนี้กำลังสิปลูกอันนี้อยู่เนาะนปลูกจนขำเลยเดี๋ยวแม่สิปลูกบอลนี้ต้นนี้นนกำลังปลูกดอกอันนี้อยู่เนาะนี่ดีมันเป็นลายๆนี่นปลูก อันนี้บัดเวลามันเป็นแล้วมันเป็นผุ่มงามๆเลยทุกคนเลยนี่เนาะอดอกอันนี้บัวดอกอยังเอามาแต่เฮือนใหญ่เนาะเดี๋ยวเอาจย่งมาพอ้กันเมือ่อื่นเนาะเมื่อนี้กัมันเหมิดเลยตอนนี้เฮากะมาฮอดตอนเสาร์แล้วเนาะก,ก็เลยสิมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิงอีกนี่ตอนนี้ขฮาก็ะเปกาเลยเนาะเมื่อคืนนี่ สวยๆจักหน่อยนี่บ้านและดอกอันนี้ดอกสิบสองโมงนี่สีเหลืองงามๆแดดเดสิพาทุกคนลงไปเบิ่องอยู่หลุมเนาะ ดอกซีเหลืองงามเลยทุกคนเอ้ยพ่ออันสวยๆจักหน่อยดอกบานเต็มเลยอันนี้ยังว่าดอกที่ว่ามันติดมาํำตอนเฮาได้มาเนาะเดี๋ยวดอกมันกระสิโป่งขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็สิเป็นดอกเข็ม อันนี้กระปกแล้เมื่อคืนนี่เนาะปลูกแ้วก็พือที่ขำเมืดเมืดเลยเมื่อนคนืนถ้าเบิรงกบัตมันแตกเนาะอันนี้บตเวลามันแตกขึ้นนะงามงามได้ต้นอันนี้นี่ ปลูกมาตามแคมดินนะบรรยากาศตอนสาวเนาะพุนฮักก็เศ้าตกเอาคลิปนี้กับสิคอลาไปเพียงธน้ก่อนนะจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหนาเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะจ้าแล้วอ,อย่าลืมกลับมารับชมคลิปต่อไปเนาะเมื่อนีก่กับขอตัวลาว้เพียงธนิก่อนสบายดี